ยังไม่ออก
แล้วเปิดมาไม่ได้มงฉัตรมงคล ชนาทิพย์เอาตัวรอดแล้วยิงด้วยสายเอาเข้าไปเลยครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย
โอ้ต้องต้องซ้ายชนาทิพย์ครับเอาครับนาทีแปดสิบหกครับซ้ายครับซ้ายชนาทิพย์ยังไว้ใจได้โดนบังครับ บัวรี่โดนบัง อู้แต่แต่หลบสวยครับ
ดูต้องซ้ายชนาทิพย์ครับ อูแบบนี้ยังมีความหวังต่อการ มีหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยครับ
ตั้งกันอยู่ที่เอกนิษฐ์ ให้มากฤษดากฤษดาเท้าซ้ายหยอดโด่งๆเซดีนาดิเย หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับเซดีนทำประตูให้กับทีมเยือนบีจีปทุมขึ้นนำนะครับ
โอ้โหนี่ครับบอลนี่เริ่มจากริมเส้นริมเส้นฝั่งซ้ายนี่ครับที่เล่นกันอยู่นะครับนี่ครับและเอกนิษฐ์ไหลมาเลยครับแล้วเป็นกฤษดากาแมนครับเปิดตักกลับไปครับโอ้โหตรงนั้นนี่ ตัวประกบกับทางด้านของเซดีนี่กระโดด ต่ำกว่านะครับ นี่ครับคนกระโดดโหม่งแย่งกันเนี่ยคือเป็นโรเบิร์ตบาวเออร์นะครับ
กฤษดาไหลสั้นๆมาจังหวะนี้เอาไงโนสดะคืน สัญชัย ให้ไม่ตรงแต่ก็ยังตามมาเล่นได้ครับสัญชัยขอขวาบ้างลูกนี้ปังโอ้สัญชัยนนทศิลาสองประตูต่อหนึ่งนาทีที่สามสิบสาม บีจี
จังหวะที่เคลียร์บอลตอนแรกเนี่ยไม่ดีนะครับแล้วดูครับบอลก็ยังมาเข้าทางสัญชัยเพราะตอนแรกเนี่ยสัญชัยเนี่ยจ่ายให้ไม่ดีครับแต่ผู้เล่นบุรีรัมย์ก็เคลียร์มาไม่ดีครับแล้วสุดท้ายยังมาเข้าทางสัญชัยนนทศิลาครับและดูครับบรรจง ปั่นด้วยขวาบอลโค้งผ่านมือนิวเอเทลิกเข้าไปอย่างสวยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ยิงสวยมากครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับบุกนำอีกครั้งหนึ่งครับสองต่อหนึ่ง
เล่นกับพรรษา
โอ้โห
พรรษาย้อนกลับไปโอ้โห ฉัตรชัยบอกขอบใจมากครับโอ้โหเอาแล้วดูนี้เน่งๆเรียบร้อยสิครับโอ้โห จังหวะคืนบอลของพรรษาเหมวิบูลย์ครับสุดท้ายเป็น พงษ์รวิทย์นะครับได้ซัดโอ้โห
ดูทีครับบอลของพรรษาตรงนี้เดี๋ยวดูว่าคืนยังไงให้มันโด่งได้แบบนั้นครับ
แล้วจริงๆตรงนี้ก็มีตัวพร้อมเล่นอย่างชินภัทรนะครับโอ้โหไปเปิดคืนแล้วบอลมันตรงกรอบคือ
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้ครับฉัตรชัยครับ
คือไงครับกลัวน้อยหน้าซันโดคัตเซ่หรือไงครับวันนี้ โอ้โหให้ตรงนี้นี่โทษฉัตรชัยไม่ได้เลยนี่คือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
คือฉัตรชัยหม่งทิ้งออกมานี่ก็คือเก่งสุดแล้วนะครับเนี่ยบอลมันโอ้โหมันเป๊ะเลยครับ พรรษาเรียบร้อยนะฮะ
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะการจ่ายบอลแบบนี้
ดินสิทธิ์มาอีกแล้วครับเริ่มจะสนุกแล้วกับการเติมลูกนี้สวยมากครับให้มาที่เอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ปัญญาพาบอลเข้าไปในกรอบเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ซัดหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหยิงอย่างมันเลยครับเอกนิษฐ์ปัญญา
โอ้โหเอาจนได้ครับ ต้องชมทางโดอีครับให้ลูกนี้นี่คือหลุดเลยนะครับแล้วตัวประกบตามไม่ทัน
น้ำหนักทิศทางเนี่ยเป๊ะมากครับดูครับซัดลูกนี้ครับโอ้โหรอดเป็นช่องเลยครับ ประตูที่สองของเอกนิษฐ์ในซีซั่นนี้นะครับ
ฝากต่อให้วาริศข้างหน้ามีเอ็มอาวิเว่กับเอกนิตเลือกให้เอ็มอาวิเว่แล้วหลุดเดียวหลุดเดียวจังหวะนี้จริง หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับบีจีขึ้นนำครับโอ้โห จากตั้งรับลูกเตะมุมครับแล้วสวนขึ้นมาเป็นสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับ
สิบนาทีพอดีเป๊ะๆเลยครับบอลแรกของเอมาวิเว่จับแล้วเนี่ย ยิงได้เลยครับโอ้เบี่ยงเล่นซ้ายซะด้วยครับ
ใช่ครับจับเสร็จนี่เบี่ยงตัวยิงซ้าย ก็ดูแล้ว แต่วันนี้ยิงเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอาจจะได้เล่นกองหน้ายาวๆครับ คล้องมาอ่าแล้วครับโนซิดะ เลือกทางซ้ายครับ ยัดมาให้กับโดอิโดอิลองจริงเลยครับลูกนี้เอ้าบอลชนเสาเข้าเฉยโอ้โห ลงมาในสนามไม่กี่นาทีครับโทโมยุกิโดอิครับทำประตูที่สองให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับนี่ครับดูรับบอลมาจากโจโลเปสจับแล้วเล็งกับบอลแล้ว แล้วชนเสาขวามือของคอเตสเนี่ยเด้งมานี่เหมือนจะออกครับจังอุตส่าห์ชนเสาเข้าอีกเหลี่ยมนะครับโอ้โห
ครับ ใช่
บอลเปิดเข้ามาของสารัชกิติพันธ์ชกออกมาได้ยังไม่พ้นนะครับเจลโรเปสปิซาโนให้มายิงตามน้ำไปสัญชัยแล้วจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งจ่อๆเลยครับตีเสมอได้จากโดอี
นี่ก็ยังพูดถึงฟอร์มของเขาในยุคของบูโจวิชครับ แล้วทำประตูได้จริงๆด้วยครับ
ขยันจริงๆครับ
เจโลเปสมีวิ่งแลกไปแล้วครับทางซ้ายวารินทร์ครับ เอาขออภัยเป็นพงษ์รวิทย์ครับพงษ์รวิทย์ตากเข้าไปตรงกลางเชิญไปมงโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับนาทีที่สามเท่านั้นมาเตอุสฟอร์นาซารีครับ
โอ้แนวรับของกำแพงเพชรนี่ไม่ได้ขึ้นโหม่งเลยนะครับนี่ครับรูปร่างสูงใหญ่นะครับตามประกบลูกนี้ไม่ดีนะครับยานวัฒน์ลาดบุตรนะครับ โดนทางด้านของมาเตอุส ฟอร์นาซารีนี่อยู่ด้านหลังนะครับ
ทางขวาครับสุรชาติ เล่นกับชนาทิพย์แทงต่อลูกนี้สุรชาติสุดเส้นหยอดไปเสาสองฟอร์นาซารีครับโอ้โหเน่งเน่งอย่างกับก๊อปปี้เพสมาจากครึ่งแรกเลยครับ
สุรชาติสารีพิมพ์ครับมาที่ชนาทิพย์ครับไหลต่อมาที่สุรชาติชี้เปิดโด่งมาเสาสองไม่มีใครตามประกบมาเตอุสฟอนาซารีครับเทคตัวขึ้นมงกดลูกนี้หมดเสร็จเซฟเลยครับดีแลนลามอส สองประตูต่อศูนย์ครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับขึ้นนำกำแพงเพชร เอฟ ซี จากลูกมงของมาเตอุสฟอนาซารีครับ
ยืนโล่งชนิดโล่งจริงๆนะครับเอาครับชนาทิพย์ดินหนีออกไปได้ครับ หน้ากรอบเขตโทษไม่มีจังหวะยิงให้มาแปะซ้ายลูกนี้ครับ สามศูนย์ โจเอลโลเปส โอ้เอาจนได้ครับลูกที่สามของ บี จี ครับมาในนาทีที่ห้าสิบเก้า
โอ้ล้มไปแล้วแล้วลุกขึ้นมาเร็วแล้วครับไหลมาด้านขวาครับให้กับโจเอลโลเปสแปเข้าไปครับสามประตูต่อศูนย์นาทีห้าสิบเก้าครับ บี จี
เลี้ยงตัดเข้ามานะศิวกรให้มาชนะทิพย์ชนะทิพย์พลิก ฟานาซารีฟานาซารีตอกส้นชนะทิพย์ ชนะทิพย์ดึงเข้าซ้ายยิงโอ้โหนิ่มๆเลยครับ สี่ศูนย์ ครับนาทีแปดสิบสี่
จากชนะทิพย์สงกระสินนะครับถลับไม่หมดเลยนะครับชนะทิพย์ดึงบอลกลับมาครับเนี่ยครับ
ดูยานวัฒน์กดจับเบ้าไปเลย
ครับแล้วก็แปหนีดีแลนลามอสเข้าไปครับแปด้วยซ้ายเลยครับ
โอ้ดูยานวัฒน์นี่ล้มเลยเจ็บก้นเลยครับ
โอ้นี่ก็
ดูครับ
ใช้ ไฟหลังมานะครับของมาเตอุส